1 ขวบหรืออะไรตอนนั้นมันคือรูปร่างหน้าตายังเปลี่ยน
แต่7 ขวบก็มันสามารถที่จะเปลี่ยนได้เหมือนกัน
ขนาดหนูยังเปลี่ยนไม่หยุดเลยเนี่ย
อ๋อก็ แหมอันนั้นก็ <laughs> เป็นไปตามแฟชั่นนะเป็นไปตามแฟชั่น
ว่าเนี่ย พอทำรายการเสร็จก็จะไปเข้าคิวทำบัตรประชาชนแล้วค่ะ
เป็นไปตามแฟชั่น แหละฮะอ๋อทำไม
จะ
จะผู้สูงอายุเขาไม่ผู้สูงอายุเขาไม่ต้องมีวันหมดอายุนะ <laughs> ผู้สูงอายุก็ไม่หมดอายุนี่อย่างผมเนี่ยไม่พอไปทำเขาเนี่ยต่อไปเนี่ยเขาจะระบุเลยไม่มีวันหมดอายุ
จะเอาแท็บ จะเอาแท็บเล็ต
ตลอดชีพ อ๋อจะเอาแท็บเล็ตอ๋อแท็บเล็ตโอ้บางคนนะแท็บเล็ตเนี่ยบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยหาว่าเด็กเนี่ยยังจิ้มไม่เป็นอย่างนู้นนี่
แท็บเล็ตใช่ไหม ฮะ อ่าอ่า
ผมว่าผู้ใหญ่นะมันจิ้มไม่เป็นมากกว่า <laughs>
โอ้โห ใครบอก เดี๋ยวนี้ลูกหลานนะพอได้เกมอะไรมาใหม่ๆเล่นเป็นแล้ว
เป็นแล้ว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 นะครับ
เป็นแล้วเด็ก5 ขวบ7 ขวบนี่เล่นคอมเป็นแล้ว ดีนะพัฒนาตั้งแต่7 ขวบเด็กเด็กรู้เรื่องแล้วค่ะแท็บเล็ตเนี่ยความจริงอ่ะคบเด็กก็เนี่ยต้องเสียแท็บเล็ตนะท่านพจน์
ไม่เป็นไร
ถ้ารุ่นนี้แค่อันนะ ไอ้
ไม่เป็นไรแท็บเล็ตก็
พานธูปแผ่นพานเทียนก็ <laughs> ก็ครบได้แล้ว
<laughs> แต่ ยังไงก็ตามก็ยังเป็นห่วงอยู่นะครับว่า หลังจากเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะมันก็จะมีควันหลงอ่ะ เขาเรียกควันหลงใช่ไหม
ก็โจมตีนโยบายเรื่องจำนำราคาข้าว
อ่ะก็โจมตีแล้วอะไรแล้ว
จำนำราคาข้าว
ก็มันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ
เขาบอกว่ามีการไปกว้านซื้อข้าวแล้ว ในราคา10,000 บาท
เพื่อมา
มา
จำนำ 15,000 อะไร
จำนำกับรัฐบาล 15,000
ก็ต้องจับกันไปนะฮะก็จับกันไป
อ๋อ ต้องจับ ต้องจับตาดู ทีนี้ มาดูก่อนว่าทำไมท่านพจน์ค่ะทำไมพรรคเพื่อไทยถึงชนะ
พรรคเพื่อไทยถึงชนะ
ทำไม
การเลือกตั้ง
ใช่วิเคราะห์ทำไม
ทำไมอ่ะ วิเคราะห์โอ้ไม่ต้องวิเคราะห์เลย
อ่า ค่ะ
มันเจ๋งอยู่แล้วเบอร์หนึ่งบโท
อ๋อแค่เบอร์นี้ก็
แค่เบอร์นี่ก็กินขาดไปเอาผมสำหรับแค่เบอร์เนี่ยผมให้ 25% แหละ
อ๋อ ฮะฮะ
นะอีก 25% เป็นชื่อเสียงของพรรค
อืม
นะ แล้วก็อีก 25% นะ เป็นความผิดพลาดของคู่ต่อสู้
อ๋อต้องให้เครดิตเขา
มันมีก็ให้เครดิตเขาด้วยเป็นความผิดพลาดซึ่งเขา
<laughs> อ๋อให้เครดิต อ่า
ความผิดพลาดเอาเราเอาพูดถึงเรื่องความผิดพลาดก่อนได้ไหม
ค่ะ
ความผิดพลาดอันแรกคืออะไร
ค่ะ
ก็คือมีเรื่องไปถอนตัวมรดกโลก
อ๋อ
เขมรนั่นน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อชัดเจน
ชัดเจนนึกว่าภายในไม่รู้เหรอเขารู้ว่าโอ้โหอย่างนี้มัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ ปัจจัยที่ทำให้เพื่อไทยชนะนี่กระแสนี่มีส่วนไหมฮะ
ก็ 25%
อ๋อกระแสพรรค
ถ้าเผื่อมากกว่านี้เนี่ยประชาธิปัตย์อาจจะสูญพันธุ์นะ
อ๋อ
กระแสนี่ยังไม่พอลองให้เลือกตั้งอีกสักระยะยาวอีกสักหน่อยสิ
อืมเขาบอกว่ากระแสประชาธิปไตย
ใช่ใช่อันนี้แน่นอนคือมันเป็นเหมือนประวัติศาสตร์เนี่ย
เที่ยวนี้มาแรง อ่า
มันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
คือ
สมัยก่อนนะ
อ่า
ท่านชวนเป็นนายก
ค่ะ
แล้วก็ปี 43 44มีเลือกตั้งใหม่
ค่ะ ค่ะ
พรรคไทยรักไทยได้ มาชนะอีกเห็นไหมชนะใช่ไหมครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
เอามา48ไทยรักไทย
โอ้ย
บุบขึ้นมาเลย 377นู่น
ค่ะ
นะ จนกระทั่งเฮ้ยทนไม่ไหวเลยต้อง มีปัญหากันมาตลอดต้องมีการปฏิวัติมีการอะไรเนี่ยเพราะความกลัวทำให้ประเทศชาติ ล่มจมตรงนั้นนะครับ
อืมความกลัว
มีรัฐบาลอะไรอะที่เรารัฐบาลที่โลกลืมอะ โลกลืมไปแล้วอะมีไหมตรงนั้นอะ
ค่ะ ก็
รัฐบาลใครรัฐบาลปฏิวัติอะท่านพลเอกอะไร
อ่า
สุรยุทธ์จุลานนท์ ขอประทานโทษที่เอ่ยนามเพราะมันเป็นเรื่องจริงท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับณเขาใหญ่เที่ยงอะไรนั่นนะที่เขาพูดกันนะ
ที่เอ่ยนาม ค่ะ เนี่ย อ๋อนามสกุลใหม่
แต่ <laughs> ไม่ใช่แต่นี่
<laughs> กระแสประชาธิปไตยมาแรง
แล้วนี้พอมา49เอาถูกโมฆะไปอีก
อ่า
ไทยรักไทยถูกยุบ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เอาทำอะไรก็ตามร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ร่างกฎหมายเลือกตั้งใหม่พรรคการเมืองใหม่อะไรใหม่หมดทุกอย่างเบ็ดเสร็จอย่างดีเลย
จึงเกิดรัฐธรรมนูญ 50ขึ้น
นะฮะหน้าแหลมฟันดำอะไรออกมากันเต็มไปหมด
อ่า ค่ะ
ปรากฏว่าเลือกตั้งใหม่50แพ้อีก โอ้โหแพ้อีก
พลังประชาชน
พลังประชาชนดันขึ้นมาอีก300อะไร200กว่าอีก230 กว่าอะไรอ้าวท่านสมัครสุนทรเวชนะท่านก็ได้เป็นนายก
ค่ะค่ะ ค่ะ
กลับมาอีก แถมท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ออกมาอีกสัก3 เดือน
อืม ค่ะ
เอ้ายุบอีก
อ่า
ยุบอีกท่านี้ทนไม่ได้แล้วโว้ยไม่ด้วยมนก็ต้องด้วยคาถาไม่ต้องอะไรแล้วกูต้อง
แสดงว่า คนเบื่ออำนาจพิเศษ
ไม่ใช่เบื่อหรอกเขาไม่ได้แคร์หรอกอำนาจพิเศษอะไรหรอกนี่มันทำกันเองเลยมันโอ้โหอ้างนู่นอ้างนี่จริงๆนะผมว่านะ
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ ก็ไปแบบบีบบังคับไปเป็นรัฐบาลในกรมทหารอะไรอย่างที่เขาพูดกันนะ
อืมอืมอืมนั่นน่ะ
เราไม่ได้พูดนะเขาพูดกัน
อ่าอ่าเขาพูดกันมา
ก็ปรากฏว่า ไปเป็นรัฐบาลอีก หวนกลับมาอีก พอตอนนี้มาเพื่อไทย
ค่ะ
นั่นแหละ
อืม
เหมือนปี4 44อีกนี่ 54 10 ปี
ถล่มทลาย ถล่มทลาย
ถล่มทลายอีก
อืม
อันนี้ เราก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย
ค่ะ
นะ พรรคเพื่อไทยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเข้ามา ดูแลแทบจะทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องการศึกษา ทางด้านสังคมเดี๋ยวนี้ยาบ้ายาเสพติดเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะ
นะอะไรต่างๆ ทางการ ความมั่นคงของชาติก็เรื่องเกี่ยวกับเขมรเกี่ยวกับอะไรอีก
การต่างประเทศ
การต่างประเทศนะต่างประเทศ
ถ้าทางการต่างประเทศเราจะสดใสนะคะ
ก็ต้องสดใสสิ ตอนแรกบอกเอ้าทำไม ไม่ให้คนเสื้อแดงเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อ้าวแล้วทีเสื้อเหลืองมาเป็นน่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะ
จริงๆอ่ะแกนนำคนเสื้อแดงก็เขามาแนวประชาธิปไตย
เห็นไหมทำให้เกิดปัญหา โอ้ยเขามาแนวปรองดองด้วยอะไรด้ว่ยทุกอย่างนะฮะ
ใช ใช่เขาต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยมาตลอดเพราะฉะนั้นทำไมื
หร อประชาธิปัตย์เขาอยากจะให้คนเสื้อดำมาเป็น
อ๋อเขาอยากหาอยู่ชายชุดดำเนี่ย
ก็ไม่ใช่เห็นไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับ มันก็เลยว่า พอมาถึงตรงนี้
อืม
ประเทศชาติเนี่ยต้องการในการฟื้นฟูอย่างมาก
ใช่
เช่นเดียวกันกับเมื่อปี 44 เลยแหละ
ค่ะ
นะฮะ4 ปีสร้าง4 ปีซ่อมอะไรตรงนั้นแหละ
อ่า
เราก็ต้องมาซ่อมอีกแหละ
อ่า
มาซ่อมแล้วก็เราสร้างอีกแหละ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็มาทำลายอีกก็เปล่าไม่รู้
จริงๆ
อย่างเงี้ยมันก็เป็นก
สโลแกนเนี้ยเราไม่ได้ใช้แต่ว่าเราต้องเอามาทำ
ใช่ใช่เราต้องเอามาทำ
ใช่ ทั้งสร้าง
ใช่ไหม
หรือจะซ่อมก่อน
ไม่ทราบเหมือนกัน
ซ่อมก่อน
ในบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยนะครับมันก็เป็นของพวกเราทุกคนนะ
เขา ซ่อมแล้วก็สร้างไปในเพลาเดียวกัน
<laughs> เวลาเดียวกันใช่
<laughs> ต้องซ่อมทั้งสร้าง
เราสนใจไปเป็นแม่บ้านไหม
แม่บ้านใครคะ
พรรคประชาธิปัตย์เขาหาไม่เจอตอนนี้ท่านสุเทพเขา
โอ้โห
ปฏิเสธแล้วเขาไม่เอาไม่เป็นแล้วแม่บ้านคือเลขาธิ
อ๋อ